โลกนี้ต้องการ
ความหวาน
ความหวาน
หวานเจี๊ยบ
จับใจ
จับใจ
โลกนี้จึงไม่อาจขาด
โอ้ย
อ้อย แม้ว่าจะมีการรณรงค์นะครับให้คนบริโภคหวานน้อยหรือไม่กินน้ำตาลเลย แต่ก็เป็นไปไม่ได้เพราะน้ำตาลต้องไปซึมแทรกอยู่ใน ทุกส่วนของอาหารแม่นบอ
แม่นแล้ว
และนี่คือเมืองสี่แคว
นครสวรรค์
นครสวรรค์
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
วันนี้เรามีโอกาสมาที่บ้านวังเรียงตำบลตาขีดอำเภอบรรพตพิสัยของจังหวัดนครสวรรค์ เป็นแดนดิน ถิ่นที่พี่น้องทำเกษตรกรรมกัน มากมายมหาศาลสุดลูกหูลูกตา ไม่ว่าจะเป็นข้าว มันสำปะหลัง อ้อย และเราก็ยืนอยู่ที่ไร่อ้อย ขนาดใหญ่ขนาดหนึ่งประมาณสักเก้าร้อยไร่ของพี่ณรงค์ก้อนทองดี
ครับ
แต่วันนี้นะครับเรามากับนายกสมาคม
ชาวไร่อ้อยสี่แคว
ชาวไร่อ้อย สี่แคว
นครสวรรค์
สี่แควนะครับสี่แควนี่ก็เป็นชื่อเมืองแหละ
ครับ
นายกเนี่ยถือว่า รู้หมด นะ ทำมาสามสิบปีแล้ว ใบยันราก ทั้งลำต้นรู้หมด ถามเลยว่า พอใจไหมปีนี้ที่ กรรมการส่วนกลางกรรมการสามฝ่ายกำหนดให้อ้อยได้ราคา หนึ่งพันเจ็ดสิบบาท
ไม่พอใจครับ
ไม่พอใจ
ยังไม่พอใจ
ยังไม่พอใจ
นะครับในผมว่ายังต่ำอยู่
ต่ำ
ครับต่ำกับราคาที่ต้นทุนอ้อยต่อตันเนี่ยมัน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท
โอ้ทุนทุนสูงกว่า
นะครับทุนครับทุนของชาวไร่
ราคาขาย
ครับ
เอางี้ก็
ยังไม่พอใจครับ
ไม่พอใจ
ครับ
แต่ เราไม่สามารถจะดิ้นรนบอกรัฐได้ว่าเอ้ยไอ้สูงกว่าทุนหน่อยได้ไหมใช่ไหม
ก็ดิ้นรนนะครับตอนนี้ก็ทำ ราคาอยู่แต่ว่า คงจะไม่ได้ตามที่ต้องการ
เหรอ
นะครับ
อืมอืมแต่แต่ว่ากันว่าถึงแม้เราได้ราคาแค่นี้ เรายังมีส่วนต่างอะไรได้มาอีก อ่าต่อไปค่าความหวานเหรอหรืออะไร เวลาที่มีการขายออกไป
จริงๆต้นทุนเนี่ยที่ที่จ่ายณ ปัจจุบันทั่วประเทศเนี่ยมันก็อยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดสิบบาท
อ่า
หนึ่ง ซี ซี เอส จะเพิ่ม อ่าขึ้นไปอีก เกือบเกือบเจ็ดสิบบาทนะครับ
ค่าความหวาน
ค่าความหวานต่อหนึ่ง ซี ซี เอส
เขาไปวัดตอนไหนแล้วจะมาเพิ่มให้เรา
อ๋อไปวัด เมื่อไปลงอ้อยเข้าหีบแล้ว
ตอนอ้อยเข้าหีบ
อ่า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 
นะครับอ้อยเข้าหีบแล้วก็มันจะขึ้นอยู่ที่อาจจะต่ำกว่าสิบก็ได้อาจจะสูงกว่า
อ่า
สิบ ซี ซี เอส ก็ได้
อ่าอ่าถ้าถ้าค่า ซี เอส มันมันมันสูงกว่าสิบเราได้เพิ่มอีก
ได้เพิ่มอีกครับได้เพิ่มอีก
ประมาณเจ็ดสิบบาท
ประมาณ ซี ซี เอส ละหกสิบกว่าบาท
หกสิบกว่าบาท
นะครับ
ก็ได้อีกหกสิบกว่าบาท
ครับ
ต่อหนึ่ง
ก็บวกก็ยังไม่ถึงทุนที่เรา
ยัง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 ครับยังไม่ถึง
เออ อ้าว
นะครับ
ก็
ถ้าเพิ่มเป็นสองก็
ฮะสองสิ
ถ้าเพิ่มเป็นสอง ซี ซี เอส ก็ถึงจะไป
อืม
อันนี้มันเป็นผล
อีก
อืม
ประโยชน์ของชาวไร่โดยตรงที่ทำหวานหรือไม่หวานนะครับมันไม่เกี่ยวกับ
อืม
นะไม่เกี่ยวกับ
ไม่เกี่ยวกับราคา
ไม่เกี่ยวกับราคา
ราคา
ครับครับ
ฮะ
อ่ะแล้วแล้วทีนี้ ทำยังไง ซี ซี เอส มันจะสูงชาวไร่ต้องรู้ว่าทำยังไงให้ ซี เอส สูงค่าความหวานสูง
อ๋อก็ต้อง
ใส่น้ำตาล
อ่า
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยหวานปุ๋ยอะไรเออ
สูตรหวาน ปุ๋ยนะครับ
ตัว K N P K ใช่ไหมตัว
ครับ
K
ตัว แล้วก็อยู่ที่อากาศด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามัน
เหรอ
อ่าต้นต้นมือเนี่ย
อืม
ที่ตัดไปเนี่ยพอเปิดปุ๊บตัดไป ซี ดี เอส ก็จะไม่ดี
อ๋อ
มันต้องใช้เวลาอีกสักประมาณหนึ่งเดือน
เหรอ
นะครับมันก็จะดีขึ้นดีขึ้น
อ๋อหลังจากตัดไปแล้วเนี่ยนะ
นะครับ
ครับ
ไม่ใช่กำลังตัดนะฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ช่วงเนี้ย
อ๋อช่วงนี้ช่วงระหว่างตัด
ช่วงตัดเนี่ยครับถ้าเกิดเราตัดเร็ว มันก็จะได้ ซี ซี เอส ที่น้อยหน่อย
น้ำหนักมากแต่
อืม
ซี ซี เอส น้อย
อ่า
อืม
ครับ
ทีนี้ มันมีไหมว่าค่า ซี ซี เอส เนี่ย มันไม่มีแค่สิบอาจจะมียี่สิบสามสิบขึ้นไป
ยี่สิบไม่ถึง
ไม่ถึงไม่
ไม่มีจ้ะ
ไม่มี
ไม่ถึง
สูงสุดสิบห้าที่ประเทศเนี้ยนะประเทศไทยเนี่ย
<laughs> สิบห้านะแล้วทีนี้
แม้รวยตายเลยยี่สิบ
<laughs> แล้วทีนี้อ้าว
แพงกว่าราคาอ้อย
ยังมีอย่างนี้อีกเมื่อมีการส่งน้ำตาลไปนอกที่คุยกันนะ เราจะได้ส่วนต่างอะไรอีกเพราะว่าชาวไร่ยังผูกติดกับเรื่องการขายน้ำตาลด้วย
ก็ขายได้แพงมันก็มีเงินอ่าส่วนต่าง
ส่วนต่าง
คืนมาเขาเรียกเงินตาม
เงินตาม
ครับเขาเรียกเงินตามนะครับ
คือตอนตอนนี้ที่ราคาพันเจ็ดสิบบาทไม่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
ไม่ไม่ไม่ใช่ราคาที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อ่าไม่ใช่ราคาที่หยุดนิ่ง
อ่า
ก็ก็ทำข่าวเกษตรมามานานแต่ว่าผมไม่ได้คลุกคลีตรงนี้ไงจึงไม่จึงไม่รู้ว่าเพิ่งรู้วันเนี้ย ว่า ชาวไร่ กับโรงงานและผู้ส่งออกเนี่ยนะ ถ้าเกิดส่งไปขายต่างประเทศ ได้ค่าน้ำตาลที่มันสูงขึ้นราคาสูงขึ้น ส่วนที่เราผูกต่างกับการเขาส่งออกไปเนี่ยเราได้อีก
ได้ครับได้ได้ส่วนที่เหมือนเหมือนกับอ่ามีกำไร เราก็ต้องย้อนกลับมาหาชาวไร่
อ่าเขาจะแบ่งสมมติมีกำไรร้อยบาทเขาแบ่งเราเท่าไหร่อ่ะ
มันมีระบบ
อันนี้อันนี้ระบบ
แบ่งปันผลประโยชน์ครับเจ็ดสิบสามสิบ
อ่าอ่า อ่า อ๋อ
อืม
คือคือเนี่ยนะเจ็ดสิบสามสิบนะ
อ่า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 
โรงงานผู้ขายเอาไปเจ็ดสิบเราได้
สาม
สามสิบมา
สามสิบ
สามสิบ
ฮะ
โรงงานสามสิบ
โรงงานเอาไปสามสิบ
เหรอ
ผู้ค้าผู้ชาวไร่เจ็ดสิบ
ชาวไร่ได้เจ็ดสิบ
อ้าวโรงงานขาดทุนดิ
ไม่ไม่ไม่ขาด
ไม่ไม่ไม่ระบบอย่างนี้ไม่ขาดทุน
เออเออ
เหรอ
เหมือนรับจ้างเราอะนะครับโรงงานเหมือนรับจ้างชาวไร่
อืม
หีบอ้อย
อืมอืมอืม
ร้อยหนึ่งก็ได้สามสิบบาท
อ๋อ
แต่ ชาวไร่จะได้เจ็ดสิบบาท
อืมอืม
ครับ
อย่างนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะพันเจ็ดสิบที่เคยได้เนี่ย พอเขาส่งไปต่างประเทศเงินตีกลับมา ให้เรา ใช่ไหมส่วนหนึ่ง
ส่วนกำไรส่วนกำไร
ส่วนกำไรตีกลับมาแล้วก็มาแบ่งกัน
ครับ ส่วนต่าง ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้พันเจ็ดสิบก็ถ้าเรามาบวกไอ้ส่วนกำไรที่เขาตีกลับมานี่เราก็ได้มากขึ้น
ไม่บางปีมันก็ไม่ได้ไง
มันไม่ได้ทุกปีอ่ะมันบางทีมัน
อ๋อบาง
บางปีมันก็
ก็ไม่ได้
บางปีเขาก็ขาดทุนเหมือนกัน
ไม่ได้ ครับครับ <laughs> ไม่แน่นอนหรอก
<laughs> อ่ะ ทีนี้เราไม่พอใจพันเจ็ดสิบที่คณะกรรมการสามฝ่ายตั้งขึ้นมาเนี่ยแล้วก็กำหนดเท่านี้นะ ถ้าเราอยากได้จริงๆเนี่ยเราอยากได้เท่าไหร่ พันเท่าไหร่
พันสองก็ยังดีอยู่ได้
พันสองนะมัน
ใช่จ้ะ
มันคุ้มกับทุนที่ต้องเสียไป
ใช่จ้ะ
อืม
แต่แต่ถ้ามันไม่ได้มากกว่าพันสองอ่ะพันสองก็ยังดี
พันสองเยอะ
แต่ถ้าพันเจ็ดสิบบาทก็ ค่าทุนเยอะ
<laughs> ว่า ทีนี้ ตั้งแต่สามสิบปีทำกันมาเนี่ยนะครับ มันเคย ขึ้นมาถึงพันสองไอ้พันพันเจ็ดสิบไหม
ไม่ไม่ไม่ถึงนะ
ไม่ไม่มีบางปีนี่กว่า
บางปีกว่า
ก็มาฮะเหมือนกันก่อนๆเนี้ย
แต่นานแล้ว
อ่า
แต่มันนานแล้ว
นานแล้วนะ
ครับ นี่
แต่มีแต่เจ็ดแปดร้อยเก้าร้อย
อืมอ่าเมื่อก่อนนี้ใช่ใช่แปดร้อยเก้าร้อยก่อนจะถึงพันเนี่ยมีเยอะมาก
ครับ
ตรงถ้าย้อนไปที่แปดร้อยเก้าร้อยตอนนั้นน่ะ ชาวไร่ คุ้มทุนไหม
ใกล้จะขาดจ้ะ
ใช่ขาดเหรอไม่คุ้มทุนนะ
จ้ะ จ้ะเป็นหนี้ตลอด
อ้าวเลย
ไม่บางปีเนี่ย
ไปเอาของโรงงานมาใช้ก่อน
ไปเอาเงินเข้ามา
ใช่แล้วก็ไปใช้หลัง
อ๋อ
ทั้งหมด
อืมอืมอืมนี่คือชาวไร่นะ
ถ้าถ้าจะบวกให้จริงๆสูงมากต้นทุนที่ลงไป
อืม
คนงานสูบน้ำสูบแล้วสูบอีกใส่ปุ๋ยแล้วใส่อีกอยู่งั้นไม่โตก็ใส่อีก
อืม ครับ ครับ
พอใส่ไปแล้วฝนแรง
ฝนแรงมันก็กินต้นทุนกิน
ก็ ก็ก็
อืม
ทุน
นั่งกอกินทุนต่ออีก
กินทุนอืม
ครับ งั้นงั้น งั้นสรุปว่าเอ้าทำอ้อยมันก็ไม่ได้กำไรเลยสิมันก็ขาดทุนตลอด ว่าไงนายก
ถ้า ถ้าราคาราคาพันขึ้นไป
อ่า พันขึ้นไป
ชาวไร่พออยู่ได้
อ่าอ่าอ่า
ไม่มา
แต่ถ้าต่ำพันอยู่ไม่ได้
คือ ผลผลิตเนี่ยเราเราเราต้องว่ากันผลผลิตต่อไร่
อ่าอ่า อ่าอ่าผลผลิต
นะครับถ้าเกิดมันมันมันแรงขึ้นมานะได้ได้แค่ไร่ละห้าตัน
อืม
ห้าตันรวย
ฮะ <laughs> ชาวไร่จะอยู่ได้ไงเราต้องทำผลผลิตให้ให้สูง
<laughs> สูง
ไร่ละยี่สิบตัน
อ๋อ
อ่าสิบห้าตันอย่างต่ำอะไรเงี้ยเราจะอยู่ไร่
โดยเฉลี่ยตอนนี้ไร่ละกี่ตัน
โดยเฉลี่ยมัน
บอกไม่ถูก
นี่ก็
บอกบางแปลงอ่ะ
ประมาณ
ตันสิบเอ็ดตันแค่นั้นเอง
อ๋ออ๋ออ๋อ ถ้ายี่สิบตันนี่ได้ได้เราอยู่ได้
ได้ครับได้ได้
แต่ต้องอ้อยใหม่แท้ๆแล้วก็
เซอร์สิบห้า
อ่าอ่า
ยาวสุดๆ
นะครับมันอยู่
อ่า
ผมว่ามันขาดทุนหรือกำไรนะมันอยู่ที่ผลผลิตต่อไร่
อ่าเหมือนข้าวเนาะ
ครับ
ข้าวถ้าได้ผลผลิตมันเยอะต่อไร่เนี่ยสองเกวียนขึ้นมาเนี่ยไอไอราคาถูก
โอ้โหรวยตาย
มันก็โอเคเช่นกันอ้อยก็ต้องทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาทางเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้ได้
อ่า ครับ
อ่า
ถูกต้องครับ
เนาะ
ครับ
ครับ
เพื่อเพื่อเพื่อหนีการขาดทุน
อ่าอ่า
ครับครับใช่
โอกาส มีไหมที่จะว่า สิบห้าตันยี่สิบตันต่อไร่ มีไหม
มีครับมี
มีนะ
มีครับ
ถ้าผลดี
ถ้าตั้งใจจริง
นะมีครับ
มีค่ะ
ก็เลือกสายพันธุ์ที่มันให้ผลผลิตสูง
อ่าส่วนใหญ่ของ
นี่ก็ส่วนหนึ่งอืม
อืม
อันนี้ก็ส่วนนึง
เราจะปลูกข้ามแล้งกันนะครับถ้าเกิดไปปลูกสมัยก่อนเนี่ยฤดูฝนเนี่ยผลผลิตจะไม่ได้
เอาเหรอ
ครับ
เนี่ยฤดูนี้เป็นฤดูปลูกอ้อยนะเนี่ย
ตอน เนี่ยปลูกอ้อยถ้าเราปลูกนาน
อ๋ออ๋อแต่เพิ่งมาตัด
เออ
ปลูกนานขึ้นน่ะผลผลิตก็เพิ่มขึ้น
ไม่ปลูกด้วยเนี่ยที่ตัดไปแล้วก็ลงไปปลูกเลยอืม
อ๋อ อ๋อ
นะครับ
เลือกเลือกช่วงเวลาปลูกให้ให้ดี
ช่วงเวลาปลูกสำคัญ ครับ
ปกติถ้ามันจะได้ผลผลิตสูงช่วงไหนถึงช่วงไหนอ่ะ
ช่วงนี้แหละ
ช่วงนี้คือเดือนไหนถึงเดือนไหน
ก็เดือนมกรา
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวาขึ้นไปนี่แหละ
ต้องปลูกแล้ว
เริ่มปลูกแล้ว
แต่นี่กำลังตัดไม่ปลูก
เออที่ที่ลูกก็ปลูกเลยเนี่ยอ่า
อ๋ออ๋อ อ๋อเนี่ยนะช่วงนี้จะให้ผลผลิตสูง
ตัดไปปลูกไป
ครับครับ
อ่าอ่า
ครับ
นะระบบน้ำต้องดี
ดี
ต้องดี
อ่า อ่าสารอาหารที่เพิ่มให้กับพืชต้องดี
ก็ต้องดี
ต้องดีด้วย
อืม
น้ำมันสำคัญสุดนะ
คือบำบำรุงมันนะนะ
ครับ
อ่า
แล้วสิบห้ายี่สิบตันนี่ไม่หนี
อืม
ไม่หนีครับ
ครับถามว่าเหมือนมันสำปะหลังไหมมันสำปะหลังเนี่ยถ้าเกิดป่าถูกเปิดออกไปนะแล้วไปปลูกเนี่ยโอ้โหมัน
ถ้ามันลึกจริงๆนะ
ต่อตันต่อต่อไร่อะนะ
เออนั่น
มัน
อ๋อ
ใหม่ใหม่ใหม่
มากมาย
ไม่
ที่ใหม่
ดินใหม่
ดินสมบูรณ์
ที่ใหม่
นะ
ดินสมบูรณ์
นี่ก็เหมือนกันอ้อยก็เหมือนกันเหมือนกัน
ถ้า อ้อยเหมือนกัน อ๋อเพราะนั้นก็
อืม
ก็ไปลุกป่านี้กัน
เออเออเออ
<laughs>
ก็มีทางนายกเขาเสนอว่า
อ่า
ถูกดีเชื่อนานก็มา
<laughs> แต่ แต่ แต่วันนี้
เออ
ต้องถามจริงๆนะว่า
ครับ
อ้อย เปรียบเทียบกับมันสำปะหลังอ้อยยังดีกว่า
ดีกว่า
ใช่จ้ะดีกว่า
นะ
ดีกว่า
ยังดีกว่าข้าว
จ้ะ
น่าจะดีกว่า
ใช่ไหม ยังดีกว่าสับปะรดไหม
ไม่แถว
สับปะรดไม่เคย
สับปะรดไม่รู้จัก
นี้ไม่รู้ไม่มีครับ
นะฮะ
ไม่ไม่
ไม่รู้จัก
อ๋อในสามตัวนี้ข้าวมันอ้อยอ้อยยังดีที่สุด
สัมผัส เนี่ยครับ
แม้ว่าจะปลูกเป็นแปดปีถึงสิบเดือนเอ้ยเอ้ยแปดเดือนถึงสิบเดือน
ครับครับ ครับ
เนาะ
ครับ
ก็ก็ยังทำกันอยู่
จ้าเพราะว่าโรงงานให้กู้เยอะ ถึงได้ซื้อรถใหญ่ได้
เออมี มีทุนมีทุน หนึ่งได้ทุนละ <laughs> โรงงานให้กู้เยอะ <laughs> ก็ นะครับแล้วก็คนทั้งโลกยังกินน้ำตาล
อืม
อ่า แต่แต่ณวันนี้เขารณรงค์ให้คนกินหวานน้อย
ครับ
หรือไม่กินน้ำตาลเลยยิ่งดี
ครับ
มันมีผลกระทบเราไหม
แต่ตัวผมนี่กินน้ำตาลเข้าไปแล้วเลย
ก็ก็มีครับ ก็มีสิครับ
มีนะ
ก็มีสิครับมีสิครับ
<laughs> หวานน้อยเออ ทีนี้ นายกในส่วนนี้ลองพูดสิครับว่าทำยังไงพี่น้องชาวไร่ พูดนอกเหนือกรรมการสามฝ่ายนะ จะทำยังไงพยุงยังไงให้ชาวไร่เราอยู่รอดปลอดภัย ในความคิดของท่าน
ความคิดความคิดว่าภาครัฐจะต้องอะไรอะไรเงี้ยอืม
อืมอืม
อ๋อ ก็เกี่ยวกับ การแบ่งปันผลประโยชน์
อ่า
นะครับ ทางโรงงานน้ำตาลเนี่ยก็ยัง พวกเราชาวไร่อ้อยยังเรียกร้องอยู่เลยนะว่าอย่างเช่น กลางใบต่างๆเนี่ยเราขอ
อืม
นะฮะให้ให้เพิ่มให้เราหน่อย
อืม
นะครับ
ขอส่วนแบ่ง
ขอส่วนแบ่ง
ไอ้นี่ใช่ไหม
ครับ
ครับ
อ่าขอเพิ่มหน่อยเอาไปขายเขา
เนี่ยขอเพิ่มนะครับให้ให้ชาวไร่ด้วยแต่ว่าทางยังไม่ตกลงกันได้ฮะ
ไม่ตอบ อ่า
นะครับและ อีกอย่างหนึ่ง เรื่อง เงินกู้ของภาครัฐ นะครับ
อืมอืม
ก็ต้องให้มันถึงชาวไร่
อ่าสนับสนุนทุนหน่อย
มาลงทุนให้ชาวไร่เนี่ยเงินกู้เนี่ยดอกเบี้ยต่ำๆนะครับเรื่องเครื่องจักรต่างๆที่เอามาเนี่ยเราก็กู้ส่วนใหญ่ก็กู้กันมา
ครับครับ
นะครับ ก็ต้อง ให้มันถูกลงหน่อยนะครับ
อ่า
ภาษีต่างๆที่เราเราสั่งนำเข้ามาเนี่ย
อ่าอ่า นะ
ให้มันลดลง
พอใช้เพื่อการเกษตร
นะครับ ต้นทุนต่างๆเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเนี่ยตอนนี้
อ่าอ่ามันค่อนข้างแพง
หนักเลยนะครับ
นะต้องดูดูให้ถึง
หนักเลย ภาครัฐต้องดู
อืมอืม
นะครับต้องเข้าไปดูแลนะครับปุ๋ยตอนนี้ลูกหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบ
อืม
ห้าร้อย
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยพันสี่นะครับ
นั่น
เนี่ยมันขึ้นไปมหาศาลนะครับพวกยาต่างๆยาปราบ
อ่าขึ้นไปเยอะ
วัชพืช นะครับก็อยากจะให้พวกภาครัฐเนี่ยช่วยดูแลหน่อย
อ่า
ให้ให้จริงให้จังมางั้นต้นทุนมันก็จะบวกกันไปเยอะ
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องแหล่งน้ำเนี่ย
นี่ อ่า
แหล่งน้ำเนี่ยรัฐบาลก็
หาให้หน่อย
นะครับต้องหาให้หน่อยเต็มใจหาให้หน่อยครับ
อ่าอ่า
นะครับเนี่ยอยากให้ภาครัฐช่วยเหลือตรงนี้นะครับ
นะ อ่านี่คือสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรชาวชาวไร่อ้อยนะครับปรารถนาแล้วก็อยากจะได้เพื่อมาช่วยเพิ่มผลผลิตเพราะว่า มูลค่าของน้ำตาลนะครับในแต่ละปีทั้งประเทศเนี่ยมันมันไม่ใช่ร้อยสองร้อยบาท มันเป็นหมื่นหมื่นล้าน แล้วแล้วมันมากกว่าหมื่นล้านอีกถ้าเกิดเอาไปแปรรูป อย่างอย่างเราเนี่ยก็ได้แค่ค่าความหวาน นะครับหรือราคาที่เขาตั้งไว้ แล้วก็ไอ้นี่เศษเศษพวกนี้เอาเข้าโรงงานได้อีกหน่อยนึง
ครับ
ตอนนี้ได้โมราดมาใช่ไหมที่เขาจะแบ่งโมราด
ครับครับได้โมลาดแบ่งโมลาดมา
แบ่งโมราดมาให้เรา
ครับ
แต่ว่า โรงงานน่ะได้เพียบเลย โรงงานได้น้ำตาลโรงงานได้แอลกอฮอล์ โรงงานได้กระดาษ
ได้ไฟฟ้า
โรงงานได้ไฟฟ้า โรงงานได้ไม้อัด จากชานอ้อยเอาไปทำโรงศพได้อีก
อืม
โรงงานไม่ใช่ได้แค่นี้นะครับได้เป็นสิบสิบอย่าง แต่พี่น้องชาวไร่ปลูกแทบตายได้สองอย่าง ได้น้ำตาลกับโมราด นะได้ค่าความหวานกับโมราดเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนั้นเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะเรียกร้อง แต่ก็ ร้องได้ไม่ไม่ดัง เพราะว่า <laughs> เพราะว่าเจ้าเพราะโรงงานน้ำตาลเป็นเจ้าของคอก <laughs> เขาเลี้ยงไว้ <laughs> ไปสู้กับนายทุนเป็นเรื่องลำบากใช่ไหม แต่ว่าอย่างไรก็ต้องต้องพูดบ้างอ่ะใช่ไหม พูดให้ให้คนทั้งประเทศที่เป็น แรงงานได้รู้ ใช่ไหม
ครับ
อ่าอ่า นี่คือเกษตรกรนะชาวไร่อ้อยตัวจริง มันดีขึ้นไหม มันรวยขึ้นไหมกี่ปีที่เราทำมาจากการทำอ้อย
ผมว่า อาชีพอาชีพทำไร่อ้อยนี่เป็นอาชีพที่ยืนอยู่ได้ครับ
อืม
ยืนอยู่ได้ ผมผ่านมาทุก อาชีพในชีวิตผมนะสามสิบกว่าปีที่ผมเริ่มทำอ้อยมา และผมมีวันนี้ได้เพราะอ้อยนี่ครับ
อืม ส่งลูกเรียนหนังสือได้
ครับ
มีรถมีบ้านมีที่ดิน
ครับ ครับ
นะ
อ่า
ถึงถึงจะไม่ดียังไงแต่มันก็ช่วยให้มีเงินหมุนเวียนเข้ามาจับใจ
ครับคือดิ้นกระเดวกระเดวแต่ก็ดิ้นไปได้ครับ
อ่าอ่า
อืมไม่ใช่ดิ้นแล้วตาย
<laughs> คือ คือฝ่ายสามีบอกว่า ดิ้นแล้วอยู่ได้ส่วนภรรยาบอกว่าดิ้นแล้วจะตาย
ถ้าดิ้นแล้วมันไม่ได้คือตาย
อืม
แต่ดิ้นแล้วได้
เพราะว่าเอาใจใส่เขาไงก็เลยได้
นี่ ผม
เออ
พี่กำลนผมขอเสริมหน่อยนะ
ครับ เอาเอา
ชาวไร่รายใดที่ว่า ถ้าคิดจะทำอ้อย ขอให้ คิดว่าเราเป็นอาชีพ ทำอ้อยเป็นอาชีพแล้วก็จะยืนอยู่ได้ครับ
อืม
เพราะอ้อยนี่เรื่องราคาเรื่องอะไรนี่ไม่มีใครมา มา มาแบ่งเราไปได้
อ่าอ่า
ทุกเม็ดเป็นของชาวไร่หมดที่เขาคำนวณมาแล้ว
ใช่ไหม สามฝ่าย
อ่านั่นแหละ
เขาดูแลดี
ครับ
สามฝ่ายเนี่ยดูแลเขาดูแลยิ่งกว่าชาวนาอีกนะ
ครับ
แล้วก็ชาวสวนอะไรเนี่ยเขาไม่มีกรรมการแบบนี้แต่ แต่อ้อยเนี่ยดูแลถึงสามฝ่าย
ครับ
รัฐบาล ก้อนหนึ่ง โรงงานก้อนหนึ่งชาวไร่ก้อนหนึ่งเห็นไหมครับ
ครับ
ไม่มีพืชตัวใดนะครับที่ ที่จะมีคณะกรรมการขึ้นมาตั้งกันแบบนี้มีอ้อยเพราะนั้น
อืม ไม่มีไม่มีพืชตัวใดที่มีสมาคมคอย
อ่า
คอยกำกับดูแล
อ่า
ชาวไร่ และกำกับดูแลโรงงานไม่ให้โรงงานเอาเปรียบชาวไร่ได้
อ่า อ่า นครดีน้องพี่นครสวรรค์สี่แควเชิดชันบรรจบกันและเป็นปากน้ำโพ ต้นน้ำเจ้าพญาเทลภาสาโลกอยู่แล้วจึงใหญ่โตปากน้ำโพนครสวรรค์เอ้ยตาตาดา ตาดาตาดาตาดา ตาดาตาดา
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรณ คำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ